บอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยขาดความนอบน้อม
อืม
บางครั้งมีการพูดจาส่อเสียดด่าทอใช้ภาษาไม่สุภาพ
อืม อืม
ท่านยอมรับในจุดนี้ไหมคะ
ไม่ยอมรับอะนะไม่จะยอมรับ
เออ
อาจารย์เนี่ยไม่มีการที่บอกว่าคำว่า อะไรนะขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน
ขาดความขาดความนอบน้อมอ่า
อันนี้ นอบน้อมยิ่งคำว่านอบน้อมนี่อาจารย์ไม่ขาดแน่นอน
อืม
คืออาจารย์ต้องอยู่ที่ว่าบริบทไหนอาจารย์อยู่ในไลฟ์สดอาจารย์ต้องนอบน้อมใครคำถามในไลฟ์สดมันเป็นช่องของอาจารย์อาจารย์ตอบคำถามต่อลูกศิษย์ของตัวเองอาจารย์ต้องน้อมนอบนอบน้อมใครอ่ะแต่เวลาอาจารย์ไปเจอครูบาอาจารย์อาจารย์นอบน้อมมากคุกเข่าก้มลงกราบพูดคุยด้วยวาจาสุภาพเรียบร้อยอาจารย์มาออกรายการเจอพระในรายการ
อืม อ๋อ อืม
ถามอาจารย์จตุรงค์ก็ได้อาจารย์มีความเคารพนบนอบต่อพระขนาดไหนแม้พระเนี่ยนั่งด่าอาจารย์จรชอดอาจารย์ยังก้มลงไปกราบหลังออกจากรายการจะบอกว่าอาจารย์ไม่มีความนอบน้อมต่อพระเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นอาจารย์รู้จักแยกแยะฐานะหน้าที่กาลเทศะอาจารย์ออกรายการแม้ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์เป็นรายการที่ไปเจอกับหมอดูร่างทรงก็ตามหรือจะเจอใครคู่สนทนากับอาจารย์
ค่ะ อ่า อืม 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 อืม
เขาไม่ได้ชอบอาจารย์แล้วเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เขาไม่ได้นับถือเราเขาตั้งธงในการจะมาตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่เวลาอาจารย์เจอหน้าเขาอาจารย์จะพูดด้วยความเคารพ
อืม
อาจารย์จะไม่ใช้คำว่ามึงว่ากูกับเขาเพราะเขาไม่ได้อยู่ในืฐานะของความเคารพต่อเราเพราะนั้นอาจารย์รู้จักแยกแยะกาลเทศะเวลาใดควรพูดแบบไหนเวลาใดควรวางตัวแบบใดอาจารย์รู้จักกาลเทศะแสดงว่าถ้าไม่ได้ฟังหรือไม่ได้ติดตามดูอาจารย์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไปตัดสินเพียงการดูแบบฉาบฉวยเลยมาตัดสินว่าอาจารย์เนี่ยไม่มีความเคารพนบนอบหรือไม่มีความนอบน้อมในการสอนธรรมะ
อ ม อืม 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 เหมือนกับว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยแยกบทบาทเวลาสอนเนี่ยเวลาสอนเวลาไลฟ์สดเราพูดกับคนที่กำลังดูการไลฟ์ของเราอยู่บางทีมันอาจจะต้องใช้ภาษาที่มันฟังง่ายๆใช่ป่ะคิดว่าฟังง่ายๆฟังแล้วมันเข้าถึงคนได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพระอาจารย์ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราก็จะนอบน้อม
ถูกต้อง
ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ถูกต้องมันมันไม่ใช่เรื่องว่า
อ๋ออืมเข้าใจละ
จะมาแบบ
อ๋อ
คนทุกคนมันมีหลายบริบทเวลาอาจารย์สอนธรรมะภาคสมถวิปัสสนา
ค่ะ
อาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จะสอนด้วยความสงบงบเงียบเพราะอาจารย์กำลังบรรยายสภาวะธรรมที่มันละเอียดสูงขึ้นไปกว่าที่เราตอบคำถามไปไลฟ์สดจึงต้องมีความเคารพสำรวมระวังมาก
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ดังนั้นพอเวลาคนเรามาไม่เคยเห็นมุมเนี่ยของอาจารย์คือมุมของภาคปฏิบัติอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยมีแต่มุมของการด่าทอต่อว่าแล้วคำว่าส่อเสียดคือต้องพูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกัน
อืม อืม อืม
คำถามคืออาจารย์ยุให้ใครแตกกัน
อืม
อาจารย์มีมานั่งยุให้ใครไอ้คนนี้มึงต้องไปตบกับคนนั้นไอ้คนนั้นมันต้องไปตีกับคนนี้มีแต่อาจารย์ห้ามมึงอย่าไปสารแหน่เรื่องชาวบ้านนะไม่ใช่เรื่องของมึงไปยุ่งวุ่นวายเขาอาจารย์พูดสอนให้คนอย่าไปยุยงให้เขาว่าแตกกัน
อืม อืม
สอนตลอดกุศลกรรมบทสิบไปที่ไหนก็พูดเรื่องกุศลกรรมบทสิบเพราะฉะนั้นคำส่อเสียดไม่มีตัดออกเลย
อืม อืม
คำหยาบคายคำว่าหยาบคายขึ้นอยู่กับอาจารย์ขึ้นอยู่กับบริบทของสังคมนั้นในไลฟ์สดทำไมอาจารย์จะพูดในคำของตัวเองไม่ได้ก็ในเมื่อมันเป็นช่องของอาจารย์ในพื้นที่ของอาจารย์เหมือนเราอยู่บ้านตัวเองอะ
อืม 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 ค่ะ
บ้านตัวเองพ่อแม่คุยกับเรามึงมึงกูกู
อืม
ไม่หยาบเพราะอะไรเพราะเขาคุยในบ้านของเขามันเป็นสังคมของเขาที่เขาพูดจาแต่จู่ๆอาจารย์เดินเข้าสภาอาจารย์จะไปคุยกับผู้บริหารไปคุยกับใครแล้วจะไปบอกเขาว่าเอ้ยมึงกินอันนี้หรือยังมันก็ไม่เหมาะสมแล้วเพราะมันอยู่ที่พื้นที่ลักษณะบริบทนั้นๆพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจะนับว่าหยาบหรือไม่หยาบดูที่เจตนามีเจตนาในการประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นไหมนั่นอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง
อืม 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 อืม
บริบทสังคมนั้นๆเขายังใช้ภาษาหรือคำพูดแบบนี้ไหมถ้าเขาใช้กันอยู่เขานับกันว่าเป็นคำหยาบหรือเปล่าถ้าในสังคมนั้นๆบอกว่าหยาบนั่นแหละขึ้นชื่อว่าหยาบแต่ถ้าในสังคมนั้นๆบอกว่าไม่หยาบนั่นแหละขึ้นชื่อว่าไม่หยาบเพราะนั้นมันอยู่ที่ภาษาแต่ละคนไงพื้นที่บอกว่าเขาคุยมึงกูกันทั้งจังหวัดอย่างเงี้ยแต่จะไปบอกว่าเอ้ยพูดมึงกูหยาบอ้าวก็เขาพูดกันไม่หยาบจะไปบอกว่าหยาบได้ยังไงเพราะนั้นมันต้องดูกาลเทศะวันเวลาสถานที่โอกาสในการใช้ภาษาดังนั้นอาจารย์ใช้ภาษาโวยวายรุนแรงเนี่ยเฉพาะในไลฟ์สดนอกจากไลฟ์สดไม่พูด
อืม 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 อื มอืมเออ
อืม
คนชอบมาตั้งแง่ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดจาไม่ดีโวยวายอ่ะ
ว่า เออ เออ
และไอ้พวกที่จีบปากจีบคออยู่บนธรรมาสน์แต่ กระแนะกระแหนคนทั้งวันอ่ะวันๆมาก็กระแนะกระแหนโยมคนนั้นโยมเบียร์มั่งโยมแพรรี่มั่งหรือกระแนะกระแหนทีมอเวนเจอร์ด้วยกันเองมั่งเดี๋ยวก็ไปกัดมหาวัฒนาเดี๋ยวก็ไปกัดมหาสมบูรณ์เป็นอะไรมากป่ะวันๆนึงอ่ะ
อืม
ผมถามว่าใครกันแน่ที่แม่งทุบภาษิตใคร
อืม
อืม
แน่ที่แม่ง ปากแขว่งไปเรื่อยอ่ะคือ
อืม
ทั้งปาจิตตีเพราะว่าแซะพระด้วยกัน
อืม
ทั้งทุบภาษิตแซะคารวะเป็นอะไรมากป่ะวันวันนึงอ่ะ
อืม
อืม
คือถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปร้องกรรมาธิการแม่งแล้วหายชิบหายคนหาอะไรพระหาอะไรวะเป็นวันมานั่งเป็นวันมาขึ้น YouTube เอาละนั่งด่าพอด่าสักพักพอโดนทัวร์ไปลงเอาด่าอาจารย์เบียร์อีกอาจารย์เบียร์นี่แม่งส่งลูกหาบมาเขาไม่ได้ส่งก็มึงถ้ามึงไม่ไปด่าเขาอะลูกหาบอาจารย์เบียร์จะมาด่าไหมล่ะ
อืม อืม อืม
อืม
อันนี้ก็พูดกันอย่างแฟร์ๆนะคือ ทุกวันเนี้ยไอ้พระองค์เนี้ยแม่งปิดช่องทาง YouTube TikTok มาให้คอมเมนต์หมดเลยนะ
อืม
ผมก็ผมก็งงเอาแล้วก็ถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่ามาแลกแล้วจะเจ็บตัวจะมาแลกทำไมผมไม่เข้าใจแล้วตัวเองก็ใช่ว่าดีเป็นวันมานั่งกระแนะกระแหนแพรรี่เป็นวันมาก็นั่งกระแนะกระแหนมหาสมบูรณ์เป็นวันมาก็นั่งกระแนะกระแหนมหาวัฒนาเป็นวันมาก็นั่งกระแนะกระแหนเบียร์ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า
อืม
แยกนะครับหมิ่นประมาทส่วนหมิ่นประมาทนะ คำหยาบก็ส่วนคำหยาบนะคำหยาบไม่นับนะ
อืม อืม
เออถ้าจะถ้าถ้าคำหยาบอาจจะไปใช้ในเชิงเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้าอะไรอะได้แต่ถามว่าหมิ่นประมาทคนละเรื่องนะครับ
อืม